นี่ ได้ยินไหม ปเป็นอะไรหรือเปล่า สภาพนายตอนนี้ดูไม่ได้เลย อันที่จริงผม อ่าไม่สิ ทุกคนก็รู้สึกเหมือนกัน ตั้งแต่ที่พวกเราถูกพามายังสถานที่แปลกๆแบบนี้ นี่ ฟังอยู่หรือเปล่า แน่ใจนะว่านายไม่เป็นอะไรอ่ะ
ปล่อยฉันไว้แบบนี้ละ
ไม่ไม่เอาอ่ะ จะให้ปล่อยคนหน้าซีดอย่างนายไปได้ยังไงอ่ะ
หาดทรายขาวโพลน ท้องทะเลสีฟ้าคราม แสงแดดกำลังสาดส่องลงมาที่ตัวผม ความอ่อนนุ่มของสายลมที่พัดผ่าน ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่เข้าใจเลยว่าที่คิโบกามิเนะกำลังคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงทำแบบนี้กัน ทำไมผมต้องมาตกอยู่ในที่แบบนี้ด้วย กระต่ายนั่นบอกว่าพวกเราอยู่บนเกาะสินะ
ก็ตามนั้นแหละ
ไม่เข้าใจเลยฮะ นั่นคงจะเป็นอย่างเดียวที่ฉันคิดออกตอนเนี้ย
ยินดีต้อนรับสู่เกาะดันกัน ฉันจะอธิบายวิธีการควบคุมเบื้องต้นให้เอง การกดที่คลิกซ้าย เพื่อสำรวจบุคคลหรือว่าสิ่งของ บวกถ้ากดแท็บ คุณจะใช้พลังบางอย่างในการสำรวจอย่างทั่วถึง ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นถ้าคุณทำทุกอย่างนี่ตั้งแต่เริ่ม เอาละ ถ้าสำรวจครบหมดแล้ว ก็เริ่มดำเนินเนื้อเรื่องต่อไปได้เลย
ทำไมถึงมีจอมอนิเตอร์อยู่ในที่แบบเนี้ย หน้าจอมันว่างเปล่า มันใช้ทำอะไรกันแน่นะ ก็คงไม่แปลกละมั้งที่จะเห็นต้นปาล์มบนเกาะเนี้ย มันคงจะเป็นต้นปาล์มที่น่าดูมากเลย ถ้าไม่ใช่กับสถานการณ์แบบนี้ ก่อนที่จะไปคุยกับเขา ฉันคงต้องสำรวจรอบๆซะก่อน หืม นั่นกล้องเหรอ กล้องวงจรปิด นี่พวกเรากำลังถูกแอบถ่ายอยู่งั้นเหรอ
ฉันไม่คิดว่าเราโดนแอบถ่ายหรือว่าอะไรหรอกนะ มันน่าจะเป็นกล้องที่เอาไว้ส่องความปลอดภัยเฉยๆนะ <laughs> คิดไปก็เสียเวลาเปล่า ไม่ต้องคิดมากหรอก
อะไรของหมอนี่เนี่ย นี่เขาใจเย็นในสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไง คงเป็นพวกสายชิลละมั้ง ท้องทะเลสีฟ้าครามสดใส เป็นเกาะที่สมบูรณ์จริงๆฮะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้สักหน่อย
แล้วรู้สึกยังไงบ้าง ใจเย็นลงบ้างหรือยัง เข้าใจนะว่านายกำลังสับสนกับเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ ทำไมพวกเราไม่ลองมาแนะนำตัวกันก่อนล่ะ
แนะนำตัวงั้นเหรอ
ยินดีที่ได้รู้จัก ผมชื่อโคมาเอดะนากิโตะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ จำพวกเรื่องพรสวรรค์ของผม และเหตุผลที่ถูกคิโบคามิเนะเลือก จะว่ายังไงดี พรสวรรค์ของผมมันค่อนข้างน่าผิดหวังน่ะ
พรสวรรค์ที่น่าผิดหวัง นายหมายความว่ายังไง
ก็ผมโชคดีนะสิ
พูดเรื่องอะไรของนาย
ไม่ได้ล้อเล่นนะ แต่มันคือพรสวรรค์ของผมจริงๆ พวกเขาจะเรียกผมว่าสุดยอดนักเรียนโชคดี
สุดยอดนักเรียนโชคดีเหรอ
ถูกรางวัลใหญ่ลอตเตอรี่ ทั้งที่เป็นนักเรียนธรรมดา แต่ก็ถูกคิโบกามิเนะสุ่มได้ซะงั้นน่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในฐานะสุดยอดนักเรียนโชคดีน่ะ และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องโชคดีของผม
ถูกรางวัลใหญ่จะไม่เป็นไรแน่เหรอ ก็แบบโชคดีมันนับเป็นพรสวรรค์ตั้งแต่แรกด้วยเหรอ แปลกจังฮะ
หน้านายดูกังวลนะ
เออเปล่า ฉันไม่ได้กำลังกังวลหรืออะไรหรอก
ไม่เป็นไรนะ ผมก็สับสนนิดๆเหมือนกัน ไม่คิดไม่ฝันว่าคนที่ไร้พรสวรรค์แบบผม จะเข้ามาเรียนที่คิโบกามิเนะได้เนี่ย ทีแรกผมก็ปฏิเสธเพราะว่าผมไม่น่าจะเหมาะ แต่พวกเขาก็บอกว่าต้องการตัวของผมจริงๆ กับพรสวรรค์ติดตัวที่เรียกว่าโชค มันมีบางอย่างที่พวกเขายังไม่เข้าใจ และไม่มีทางเข้าใจ เพื่อที่จะหาคำตอบนั้น โรงเรียนเลยเลือกสุดยอดนักเรียนโชคดี ที่ได้ถูกรางวัลทุกปีมาน่ะ คิโบกามิเนะเนี่ยเจ๋งไปเลยนะ ยอมทุ่มสุดตัวเพื่อหาคำตอบของคำว่าโชคเนี่ย ต้องขอบคุณโชคแล้วนะ ที่คนอย่างผมได้ถูกคิโบกามิเนะเลือก ซึ้งใจจริง แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลย <laughs> โทษที พอดีว่าผมชอบมองทุกอย่างในแง่ลบน่ะ อืม นั่นแหละ การแนะนำตัวของผมก็จบเพียงเท่านี้
อืม โคมาเอดะ นากิโตะสินะ เขาก็ดูเป็นคนที่ไว้ใจได้ และก็ดูไม่มีพิษมีภัยอะไร
ทีนี้ตานายแล้วนะ
เออใช่ ฉัน ฮินาตะ ฮาจิเมะ
งั้นขอถามหน่อยสิ นายเป็นสุดยอดด้านอะไรเหรอ
เอิมคือฉัน ฉัน ฉันเอ่อ ผมพยายามอ้าปากพูด แต่มันก็พูดไม่ออก รู้สึกเหมือนคำตอบติดอยู่ในหัวนี่แหละ เหมือนกับพยายามที่จะหาคำในหนังสือ แต่พอเปิดดูก็พบแต่หน้าเปล่าๆแทน มันรู้สึกไม่สบายใจเอาซะเลย ความทรงจำที่เราพยายามจะนึกถึง มันถูกลบหายไปหมดเลย เอ่อฮะโดยไม่ทันรู้สึกตัว พอพยายามคิดร่างกายผมมันก็เริ่มสั่นไม่หยุด
ฮินาตะ เป็นอะไรหรือเปล่า
เออไม่มีอะไร บางทีฉันคงกำลังสับสนอยู่ ความทรงจำมันก็เลยเลอะเลือนนะ
อืม ผมเข้าใจนะว่าการสับสนกับความทรงจำมันเป็นยังไง เพราะว่าผมก็เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน เดี๋ยวนายก็นึกออกเองแหละ ผมแน่ใจ เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ถ้างั้นจบการแนะนำตัวกันแค่นี้ก่อน ถึงจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
โจโจะ
เฮ้ ได้ยินเสียงเมื่อกี้มะ ปะประหลาดชะมัด ผมรีบเอามือล้วงไปในกระเป๋ากางเกง ใช่ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ดังมาจากข้างในกระเป๋ากางเกง น่ะ นี่มันอะไรฟะเนี่ย เหมือนกับ พี ดี เอ ไม่ก็โทรศัพท์เลย แล้ว แล้วทำไมมันถึงมาอยู่ในกระเป๋ากางเกงฉันได้ล่ะเนี่ย
อุซามิเพิ่งบอกไปเองนะ จำไม่ได้เหรอ อ๋อใช่ ดูท่านายจะลืมไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
ก็ ก็เพิ่งนึกออกตอนที่นายพูดนี่ละ แต่ ไอ้นี่มันคืออะไรอ่ะ
เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ไงล่ะ
อะไร มาจากไหนเนี่ย
ขอโทษนะที่ทำให้ตกใจอะ เอ๊ะเขาขอโทษแบบเด็กผู้หญิงแล้วด้วย แล้วคิดยังไงบ้าง เจ๋งไหมล่ะ คู่มือน่าจะมีประโยชน์มากในทริปครั้งนี้ อย่าทำหายล่ะ
เครื่องมือนี่มันสำคัญมากเลยเหรอ
เขาบอกว่าให้ทุกคนใช้คู่มืออันนี้ เพื่อรวบรวมเศษเสี้ยวความหวัง
เศษเสี้ยวความหวังเหรอ
อืม ในเกาะนี้ในการรวบรวมเศษเสี้ยวความหวัง ได้จากการเชื่อมสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้น ยิ่งสนิทกันมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีเศษเสี้ยวความหวังเยอะเท่านั้น เพื่อรวบรวมมันดอกไม้แห่งความหวัง ก็จะบานสะพรั่งนั่นแหละ ความหมายจริงๆของทริปโรงเรียนในครั้งนี้ Love love
เฮ้ เฮ้ย เธอไปแล้ว นอกจากจะขยับได้พูดได้และยังจะหายไปดื้อๆอีกเหรอเนี่ย ถึงจะรู้ว่าใครควบคุมมันก็ตาม ก็ยังงงอยู่ดีนั่นละ แล้วไอเศษเสี้ยวความหวังนั่นมันคืออะไรกันแน่ นี่เธอต้องการอะไรกันแน่ เหมือนเราอยู่ในเกมหรืออะไรสักอย่างเลย
เรียกว่าเกมน่าจะง่ายกว่านะ พวกเราจะได้ไม่เป็นอันตรายอะนะ
ก็ถูกของนายนั่นแหละ แต่
ที่สำคัญ นายยังไม่ได้รู้จักกับนักเรียนคนอื่นเลยนี่ ถ้าอย่างนั้นเราไปแนะนำนายให้คนอื่นรู้จักกันดีกว่า
นั่นก็ถูก แต่ว่า แล้วทุกคนไปไหนกันหมดอะ
น่าจะกำลังสำรวจเกาะนี้อยู่ละมั้ง
สำรวจเกาะเหรอ
ก็ในระหว่างที่พวกเราอยู่บนเกาะนี้ พวกเราน่าจะดูให้ทั่วว่าเราทำอะไรได้บ้าง ตัวอย่างเช่น ชื่อของเกาะนี้ วิธีการหนี ไม่ก็พวกทรัพยากรต่างๆ งั้นเราลองไปสำรวจเกาะนี้พร้อมกับทำความรู้จักกับทุกคนเลยดีไหม ทางฉันทำไปแล้วน่ะ เดี๋ยวฉันเป็นแม่สื่อให้
สรุปคือเขาจะตามไปกับฉันสินะ ก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยล่ะ ขืนไปคนเดียวมีหวังลำบากแน่ๆเลย
เอาล่ะ ไปกันเลย
แต่ว่ามันจะโอเคจริงๆเหรอเนี่ย ที่มาทำตัวสบายๆในที่แปลกๆแบบเนี้ย คิดซะว่าเป็นการพักร้อนก็ได้มั้ง หรือไม่ก็ เออ เธอชื่ออะไรนะ มันเป็นความผิดอุซามินั่นแหละ
มีอะไรเหรอฮินาตะ ไปกันได้แล้ว
ด- ได้ ไปกันเถอะ ถ้าเกิดว่านี่คือฝันร้ายแล้วก็ ฉันคิดไม่ออกเลยว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี หยุย แล้วมันเป็นฝันแบบไหนกันล่ะเนี่ย
ตอนนี้คุณมีคู่มือแล้ว คุณสามารถเช็คดูข้อมูลของเกมได้ การเปิดข้อมูลนั้นง่ายมาก เพียงแค่กด เอฟ วัน มันเป็นคู่มือของทริปครั้งนี้ และยังมีบัตรรายงานที่เป็นข้อมูลของทุกๆคน มีข้อมูลมากมายอยู่ในคู่มือแล้ว คุณสามารถเซฟและโหลดเกมผ่านคู่มือ โดยการกดไปที่ System นั่นคือทั้งหมดของคู่มือ ขอแนะนำให้ศึกษามันด้วยตัวเอง เอาละ ออกจากชายหาดด้วยการกดตัว อาร์ ออกจากชายหาดด้วยการกดตัว อาร์ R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  อะไร
เออ อะไร